สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้พบกันนานนะครับ ไม่ได้พบกันนานเลยจริงๆนะครับ สำหรับมหาพงษ์โซลาร์เซลล์นะครับตั้งแต่เดือน เมษายนนะครับเดือนเมษายน ที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับก็เป็นเวลากี่เดือนแล้ว <laughs> เมษาพฤษภามิถุนาสาม สามเดือนนะครับ สามเดือนเกือบสามเดือนนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปเลย พอดีว่า วันนี้นะครับวันนี้มันมี มีประเด็นนะครับมีประเด็นที่จะต้อง ให้ให้ให้ออกมาทำคลิปนะครับในเรื่องของ วีซ่านะวีซ่าภาคการเกษตรของออสเตรเลียนะครับผม พอดีว่าช่วงนี้มันเป็นกระแสอยู่นะครับคนไทยเราก็ ก็ตื่นเต้นกับกับกับข่าวนี้นะครับข่าวนี้เป็นเป็นกระแสกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ ผมก็เลยพยายามหาข้อมูลนะครับ พยายามหาข้อมูลว่า วีซ่าภาคการเกษตรนะครับของออสเตรเลีย ความเป็นมารายละเอียดมีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลนะ สักแป๊บหนึ่ง จริงๆจริงๆว่า ข่าวข่าวเรื่องวีซ่าภาคการเกษตรนะครับ ของออสเตรเลียเนี่ย ก็ มีข่าวมาประมาณสัก สักหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับสักหนึ่งอาทิตย์ประมาณนี้นะครับ ข่าวเขาว่านะออสเตรเลียเล็งคลอดวีซ่าภาคการเกษตรใหม่ มุ่ง สิบประเทศอาเซียนนะครับ สิบประเทศอาเซียนนะครับ ในรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ก็บอกว่า รัฐบาลออสเตรเลียนะครับ เตรียม เปิดตัววีซ่าภาคการเกษตรรูปแบบใหม่ หวังดึงแรงงานภาคการเกษตรกรรม ในสิบประเทศอาเซียน รวมถึงประเทศไทยด้วย นะครับ หลังบรรลุข้อตกลงการค้าเสรีกับอังกฤษ พอมีคำว่า หนึ่งใน สิบประเทศอาเซียนนั้นมีประเทศไทยด้วยนะครับ คนไทยเรานะ มีความตื่นเต้นยินดีกันมากนะครับ ที่อยากจะจะเข้ามาออสเตรเลียในใน ในภาคการเกษตรนะครับเพราะมันเป็นช่องทางอีกช่องทางนึงที่ว่า ประเทศไทยเราเป็นประเทศ เกษตรกรรมอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะ แบบมีภาษีมากกว่า <laughs> เออ มีภาษีดีนะครับ กับกับ กับหลายๆประเทศนะว่าเอ้ยประเทศไทยเป็นประเทศที่เกษตรกรรมนะ แล้ว อันนี้ความคิดนะความคิดผม รัฐบาลออสเตรเลียนะ ก็ต้องเล็งเห็นประเทศไทยอีกประเทศหนึ่ง ที่ จะ ออกวีซ่าภาคการเกษตรให้กับ ประเทศไทย อันนี้คือเป็นความคิดนะนี่เป็นความหวังของคนไทยเรานะครับที่จะเข้ามาประเทศออสเตรเลียด้วยวีซ่าภาคการเกษตร ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ ที่คนไทยเข้ามาเนี่ย ก็จะมีวีซ่าท่องเที่ยวนะมีวีซ่า ที่หลักๆนะฮะมีวีซ่าท่องเที่ยวมีวีซ่านักเรียน แล้วก็วีซ่า อะไรอีกอะ หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งหลักๆก็คือจะมีวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็วีซ่านักเรียนนี่แหละนะครับ ที่ที่เข้ามาออสเตรเลียได้ ทีนี้พอมันมีข่าวเรื่อง ออสเตรเลียนะครับ จะ เปิด ตัววีซ่าใหม่นะเป็นวีซ่าภาคการเกษตร นะครับคนไทยเราพอได้ยินข่าวนี้พอได้รู้ข่าวนี้ก็มีความตื่นเต้นนะครับ มีความยินดีนะ ที่อยาก จะ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่อยากจะได้วีซ่าภาคการเกษตรเพื่อที่จะเข้ามาทำงานใน ในประเทศออสเตรเลียอย่างถูกต้องตามกฎหมายของเขานะครับ ทีนี้ว่า มันมีประเด็นที่ ที่คุยกันอยู่ในเพจในกลุ่มละไอ้กลุ่มเฟซกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ เรื่องวีซ่าตัวนี้ ยังมันเป็นกระแสกันอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอ่านรายรายละเอียดให้ฟังนะครับว่า วีซ่าตัวนี้นะเขาคุยกันว่ายังไง นะครับ ข่าวนี้นะครับอัปเดตเมื่อวันที่สิบหก เดือนมิถุนายนนี่เองนะวันที่สิบหกเดือนมิถุนายน ปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดนะ วัน น่าจะเป็นวันจันทร์นะ วันจันทร์ที่สิบหกเดือนหกก็คือเดือนมิถุนาเดือนนี้นะ เวลาสิบโมง สิบโมงเช้านะครับ ประเด็นสำคัญนะครับประเด็นสำคัญรายละเอียดมีดังนี้นะครับว่า ประเด็นสำคัญนะครับออสเตรเลียนะครับและสหราชอาณาจักร ประกาศบรรลุข้อตกลงการค้าเสรี เตรียม นะ เตรียมยกเลิกข้อตกลงให้นักท่องเที่ยวจากอังกฤษ ต้องทำงานในฟาร์มเพื่อต่อเวลาวีซ่า Working Holiday กรณีต้องการอาศัยอยู่นานกว่าหนึ่งปี นี่ประเด็นหนึ่ง นะ รองนายกรัฐมนตรี เผยนะเตรียมเปิดตัวโครงการวีซ่าใหม่ชดเชยกำลังคนในแรงงานภาคการเกษตรที่จะลดลง จาก การประกาศเปลี่ยน ข้อกำหนดวีซ่า Working Holiday สำหรับนักท่องเที่ยวจากอังกฤษ เขามุ่งเป้าไปที่สิบประเทศนะครับ ใน ประเทศ ภูมิภาคอาเซียน รวมถึงประเทศไทยด้วยนี่แหละครับคือ จุดนี้แหละที่ว่า <laughs> รวมถึงประเทศไทยด้วยคนไทยเราพอได้ยินข่าวนี้มีความตื่นเต้นยินดีนะครับ ที่อยากจะเป็น อยากจะได้วีซ่า อ่าวีซ่าภาคการเกษตรด้วย ซึ่ง รายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังต่อไปแล้ว ผมจะมาคุย ประเด็นนี้นะในตอนท้ายของรายละเอียดตรงนี้ต่อไปนะครับ โครงการวีซ่าภาคการเกษตรใหม่นี้นะ คาดว่าจะมีการเปิดตัวภายในช่วงเดือนปลายเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็คือวันนี้วันที่สิบหกอ่า ข่าวนะครับมันเป็นวันที่สิบหกเดือนมิถุนายน ปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เขาบอกว่าปลายเดือนกันยายนนะครับเขาถึงจะเปิดตัว วีซ่าตัวนี้แต่ยัง ยังยังไม่ได้เป็นมติที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับอลองติดตามนะ นายไมเคิลนะ แมคคอแม็กนะรักษาการนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรค National ได้ให้คำมั่น ในการเปิดตัวโครงการวีซ่าด้านการเกษตรกรรมรูปแบบใหม่ใน ภายในระยะเวลาระยะเวลาสามเดือนนับจากนี้ไปก็คือ เดือนนี้มันเป็นเดือนมิถุนาใช่ไหมมิถุนากรกฎาสิงหากันยา ก็ก็ประมาณอีกประมาณสักสามเดือนกว่านะครับ อันนี้ข่าววันที่สิบหกนะครับสิบหกวันที่ วันที่สิบหกเดือนมิถุนายนนะครับปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็นับจากนี้ไปประมาณสักสามเดือนกว่านะครับ การแถลง ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ออสเตรเลียได้ตกลงที่จะยกเลิก ข้อกำหนดด้านวีซ่าที่กำหนดให้นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะครับ ต้องทำงานเก็บผลไม้ในฟาร์มเพื่อให้อาศัยอยู่ในออสเตรเลีย ได้นานขึ้นด้วยวีซ่า Working Holiday ภายใต้การบรรลุบรรลุข้อตกลงการค้า เสรีระหว่างออสเตรเลียออสเตรเลีย และสหราชอาณาจักรเมื่อไม่นานมานี้ นายแมคคอแม็กให้คำมั่นว่าจะมีการเปิดตัวนะโครงการวีซ่าด้านการเกษตรรูปแบบใหม่ ที่จะมาแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่จะตามมา หลังการยกเลิก ข้อกำหนดด้านวีซ่าดังกล่าว โดยวีซ่าใหม่นี้จะครอบคลุมถึงสหราชอาณาจักรและ อีกสิบประเทศ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือถ้ารวมแล้วนะครับ สิบประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือสิบประเทศสิบประเทศใช่ไหมรวมกับอังกฤษอีกก็เป็นสิบเอ็ดประเทศ ไม่ใช่สิบนะครับอย่าคิดว่าเป็นสิบอย่างเดียวนะครับ รวมกับอังกฤษอีกเป็นสิบประเทศ แต่เชื่อไหมว่า มันยังมีอีกหลายๆประเทศนะครับ ไต้หวันจีน ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี อ่า <coughs> รวมทั้ง สิบประเทศภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ โดยคาดว่าระบบวีซ่าใหม่นี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายใน ช่วงเดือนกันยายน ก็คือปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด นั่นจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมาก นะเราจะทำงานอย่าง ทั่วถึง ในส่วนนี้เพื่อเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการนายแม็กคอแม็กกล่าวนะ นายแม็กคอแม็กก็คือใคร ก็คือนายก ว่าอะไรนะ นายแม็กคอแม็กก็คือรักษาการนายกรัฐมนตรี นะ และพรรคและหัวหน้าพรรค National นะครับ กล่าวไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า นายเดวิด ลิตเติ้ลพราวนะครับรัฐมนตรี เกษตรกรรมออสเตรเลียกล่าวว่าการตัดสินใจยกเลิกข้อกำหนดในวีซ่า Working Holiday สำหรับ ชาวอังกฤษนั้น จะทำให้กำลังคน ทำงานในฤดูกาล ลดลงนะครับ พูดง่ายๆคือ พอเขายกเลิกยกเลิกวีซ่า Working Holiday สำหรับ คนอังกฤษที่เข้ามาในออสเตรเลียนะครับ เขาบอกว่า แรงงานของเขาอ่ะในภาคการเกษตรในภาคของฟาร์มนะครับ มันจะลดลงไป หนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับ คือตอนนี้คนขาด ขาดคนทำงานในภาคการเกษตรนะครับในฟาร์มนะเฉพาะชาวอังกฤษนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น คน นี่ยังนี่ยังไม่รวมถึงถึง อะไรนะ เกาหลีนะ เกาหลี ในในในซีซั่นที่ผ่านมานะครับ เกาหลีเขาเขาจะมีมีมีวีซ่า working holiday เหมือนกันนะครับ ลาวเกาหลี นะครับเขาก็จะเขาก็จะมีวีซ่าแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ พอเขาหมด หมดอายุของวีซ่านะครับ เขาก็กลับบ้านกลับประเทศเขา มันช่วงจังหวะคาบเกี่ยวระหว่าง โควิดมาพอดี ประเทศออสเตรเลียนะครับปิดประเทศไปเมื่อเดือนมีนาคมปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม อ่า <coughs> คศสองพันยี่สิบสิเนาะ ใช่ไหมอ่ายี่สิบ ปิดประเทศเดือนมีนาคม นะครับประมาณวันที่สิบหก สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สาม อ่าก็น่าจะเป็นคศสองพัน ยี่สิบเนาะ ทีนี้ คน คนมาเลเซียคน เกาหลีคนอังกฤษนะครับที่เขามีวีซ่า working holiday เขากลับประเทศเขาแล้วเขากลับมาไม่ได้ แรงงานภาคการเกษตรตอนนี้ขาดแรงงานมาก ในออสเตรเลียนะครับ แล้วมันมีการแล้วมันมีการย้ายย้ายถิ่นในการทำมา ในการทำงานฟาร์มของ คนไทย จากเดิมนะครับจากเดิมเมื่อก่อนอยู่ที่ วิกตอเรีย นะครับอยู่วิกตอเรียซึ่งปีปีที่ผ่านมาเนี่ย การที่จะย้าย <coughs> ย้ายที่ทำงานเนี่ยไปควีนแลนด์ไปรัฐอื่นๆเนี่ย มันลำบาก มันยากนะครับเพราะว่าโควิดมาแล้วเขาเขาก็ล็อกดาวน์ ห้ามเดินทาง ข้ามเขตข้ามรัฐนะครับ แต่มาอีกช่วงหนึ่งสักเมื่อประมาณสัก สามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมามันมันมันปลดล็อกแล้วนะครับเขาก็เลยเดินทางกันทีนี้ ในเขตบางเขตในรัฐบางรัฐนะครับ ขาดแรงงานภาคการเกษตรเป็นอย่างมากอย่างเช่นว่ารัฐเมลเบิร์นเนี่ย อ่าอย่างอย่างเมืองเมลเบิร์นนะครับวิกตอเรีย คนงานภาคการเกษตรก็ขาดนะครับเพราะว่าคนจะหลั่งไหลไปที่ควีนแลนด์ ซะเยอะเลยตอนนี้นะครับ <laughs> คนหลั่งไหลไปที่ควีนแลนด์กันเยอะเลยตอนนี้นะครับ คนงานในภาคการเกษตรของวิกตอเรียก็เลยขาด อ่ะทีนี้เรามาอ่านข่าวต่อนะ นายเดวิดนะนายเดวิด ลิตเติ้ลพลาวนะรัฐมนตรีเกษตรกรรมออสเตรเลียกล่าวว่าการตัดสินใจยกเลิกข้อกำหนด ในวีซ่า Working Holiday ของชาวอังกฤษนั้น จะทำให้กำลังคนทำงานในฤดูกาล ลดลงไปประมาณ หนึ่ง หมื่น คน นี่เฉพาะคนอังกฤษนะ เขากล่าวอีกว่าการทำข้อตกลงโดยพรรค National นั้น เป็นการทำให้แน่ใจว่าจะมีคนเข้ามาทำงานทดแทนด้วยการสร้างโครงการวีซ่า ด้าน เกษตรกรรมรูปแบบใหม่ โดยวีซ่าระบบนี้จะออกมาให้สำหรับพลเมือง ที่ประสงค์จะยื่น ขอจากสิบประเทศ ในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือ ไทยนะนี่แหละที่ไทยเรา <laughs> กำลังให้ความสนใจในวีซ่าตัวนี้อยู่นะ มีไทย กัมพูชาบรูไนเมียนมาฟิลิปปินส์มาเลเซียลาวเวียดนามสิงคโปร์และอินโดนีเซีย ก็คือสิบ หนึ่งในหนึ่งในสิบประเทศก็คือมีประเทศไทยด้วย แต่ทีนี้ใน ในสิบประเทศเนี้ย ทางรัฐบาลของออสเตรเลียนะ เขาก็ต้องคุยกับรัฐบาลของแต่ละประเทศแต่ละประเทศใช่ไหมว่า เขาต้องการแรงงานจากประเทศนี้ประเทศนี้ภาคการเกษตรเนี่ย โควต้ามีจำนวนกี่คนกี่คนที่เขาจะต้องการนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะให้โควต้าทั้งหมด สำหรับประเทศนั้นๆได้ ทั้งหมดเลยมันไม่ใช่นะครับ สมมติว่าโควต้าเขามี หนึ่งแสน คนสมมตินะผมสมมติ โควต้าภายใน หนึ่งแสน คนภายในสิบประเทศก็คือ ประเทศละ หนึ่งหมื่น คนแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่า วีซ่าเขาออกมามันไม่เยอะขนาดนั้นล่ะ ใช่ไหม สิบประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าเขาให้โควต้า แบบ ความเป็นธรรมเท่าๆกันนะ อ่าความเป็นธรรมเท่ากันสิบประเทศ ถ้าตีเลขกลมๆผมไม่รู้นะว่าจำนวนเท่าไหร่สมมติว่า สัก หนึ่งแสน คนสำหรับสิบประเทศ ก็คือจะได้โควต้าละ ประเทศละ หนึ่งหมื่น คนแค่นั้นเอง แต่อย่าลืมนะครับ ประเทศที่เขาเข้ามาได้ง่ายกว่าประเทศไทยนะ ก็จะมีมาเลเซีย เกาหลี เกาหลีก็เยอะนะครับเกาหลีก็เยอะนะที่มาทำงานที่ที่ออสเตรเลียเนี่ย เยอะจีน ไต้หวัน มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี อ่าผมอ่านต่อนะ อ่านข่าวต่อ อ่าแล้วก็เขาบอกว่าทั้งนี้ นายสกอต เมอริสันนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย และนายบอริสจอห์นสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษ ได้บรรลุข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างออสเตรเลียและสหราชอาณาจักรในสัปดาห์นี้ คือข่าวนี้เขาคุยกันเมื่อประมาณเมื่อวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนคศ สองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี้นะข้อกำหนดด้านวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ ในออสเตรเลียนั้นเป็นจุดที่มีความติดขัดระหว่างการเจรจา ข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างทั้งสองประเทศก่อนหน้านี้ โดยชาวออสเตรเลีย ที่เดินทางไปยังสหราชอาณาจักรไม่มีข้อกำหนดเดียวกันนี้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของของออสเตรเลียกับ อังกฤษนะสหราชอาณาจักร เขาตกลงกันอะไรยังไงเราไม่รู้นะเพราะเราอยู่ อยู่ ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงระหว่างเขาอ่า หากต้องการที่จะอาศัยอยู่ ภายในสหราชอาณาจักรเกินหนึ่งปี อันนั้นเขาคุยกัน อ่ะข่าวมันจบแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะมาคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ ผมบอกว่าน่าเสียดายมากน่าเสียใจมากนะครับ คือ ข่าวเขาจบไปแล้วนะผมอ่านข่าวจบแล้วทีนี้มันเป็นกระแสอยู่ว่า วีซ่าด้านภาคการเกษตรเนี่ยคนไทยเราก็ตื่นตัว ตื่นเต้นดีใจว่า เรามี ใน list นะรายชื่อของ หนึ่งในสิบประเทศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นนะ คนไทยเราก็ตื่นเต้นดีใจว่า ฉัน ก็อาจจะ เป็นคนหนึ่ง ที่จะยื่นขอวีซ่าภาคการเกษตรแล้วแล้วได้วีซ่าตรงนั้นมาเพื่อที่จะเข้ามาทำงาน ที่ออสเตรเลีย ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและเสียภาษีให้กับ รัฐบาลของเขาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คนไทยเรามีความหวัง ซึ่งแน่นอนว่า ประเทศอื่นๆเขาก็ต้องมีความหวังเหมือนกันกับคนไทยเรา ใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้อันนี้ จบไป ทีนี้ประเด็นนะผมจะมาคุยว่า พอข่าวนี้ออกไปปุ๊บนะครับมันก็เกิดให้มี กูรู อ่ากูรูเรื่องวีซ่า นะแล้วก็ทั้งกูลวง <laughs> นะมันจะมีทั้งกูรูและกูลวงเกิดขึ้น รับให้คำปรึกษาเรื่องวีซ่าภาคการเกษตรโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ซึ่งจริงๆแล้วข่าวนี้เพิ่งจะเป็นข่าว เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ แล้วเขายังไม่มีรายละเอียดในการอนุมัติออกมาเป็นวีซ่า หรือเป็นข้อกำหนดกฎหมายอะไรต่างๆ ที่ประกาศใช้ ฟังให้ดีนะครับ อันนี้เป็นเพียงข่าวนะครับ แต่ยังไม่มีการยังไม่มีกำหนด ที่ประกาศใช้วีซ่าตัวนี้อยู่ ยังไม่มีประกาศใช้วีซ่าตัวนี้นะครับอย่างเป็นทางการ เขาบอกว่าปลายเดือนกันยายน นะครับ ปลายเดือนกันยายนนะครับ ทีนี้ มันก็เกิดกูรูทั้งหลายเกิดขึ้น รวมทั้งกูลวงด้วย เรื่องวีซ่าภาคการเกษตรนี้ รับให้คำปรึกษา ซึ่งจริงๆแล้วเขายังไม่ได้ประกาศใช้ด้วยซ้ำไป ผมเกรงว่า คนที่ให้ออกมาให้ความรู้ให้คำปรึกษาเรื่อง วีซ่าตัวนี้นะครับ ถ้ามีคุณมีความจริงใจจริงๆนะ ควรจะบอก กับคนที่สนใจจริงๆว่า ตอนนี้นะประเทศออสเตรเลียยังไม่ได้เปิดประเทศนะครับผม คุณต้องให้ข้อมูลที่ตรงและเป็นจริงสำหรับคนไทยเรานะ อย่าอย่าอย่าเอาจุดนี้มาเพื่อที่จะ เพื่อจะมาเป็นเหยื่อเหยื่อล่อ สำหรับคนไทยด้วยกันเลยนะครับ ให้ความอนุเคราะห์กัน ให้การสงเคราะห์กันบอกข้อมูลกันจริงๆนะครับ อย่าหวัง เห็นแก่ เงิน ไม่กี่หมื่นไม่กี่แสนบาทแค่นั้นเองครับ ซึ่งคนคนไทยเรานะครับ ทุกวันนี้ โควิด เศรษฐกิจต่างๆมันย่ำแย่มากอยู่แล้ว กว่าที่จะหาเงินหมื่นเงินแสนเพื่อที่จะเดินเรื่องมา ทำงานที่ออสเตรเลียเพื่อจะได้วีซ่าภาคการเกษตรนี้ใช้เงินไปน้อยไม่ใช่น้อยแสนนะครับ และพวกกูรูกูลวงทั้งหลายออกมาประกาศตัวบอกว่ารับให้คำปรึกษาด้าน วีซ่าภาคการเกษตร คุณคิดดีแล้วเหรอ แล้วมันใช่แล้วเหรอครับ ผมไม่ได้ว่านะถ้าเกิดว่าคุณให้คุณให้ข้อมูลที่จริงคุณให้ข้อมูลที่ดี ที่มันเป็นจริง และมีความจริงใจให้กับคนไทยทุกๆคนนะครับ เห็นใจกันครับเห็นใจกันนะครับว่า ประเทศไทยเรามันมันมัน มันวิกฤตมากช่วงนี้นะครับ วิกฤตมาก อย่าเอา อย่าเอาเรื่องวีซ่าภาคการเกษตรตรงนี้มาเป็นเหยื่อ เพื่อที่จะ โกยเงินเข้ากระเป๋ากับตัวเองเลยครับ คนไทยเราหนักหนาสาหัสสากรรจ์อยู่ มากพอแล้วสำหรับช่วงนี้นะครับ โควิดเอ่ยเศรษฐกิจเอ่ยงานการก็ไม่ได้ทำ รายได้ก็ไม่มี ภาษีที่รัฐบาลเก็บไปเขาก็ไม่ได้ชดเชยให้กับ ผู้ประกอบการทั้งหลายเหมือนกับออสเตรเลียนะครับ ประเทศออสเตรเลียเขาประกาศล็อกล็อกดาวน์นะครับ ปิดกิจการเนี่ยเขาก็จะเอาเงินเนี่ย ไปชดเชยให้กับเจ้าของกิจการนั้นนะเพื่อให้อยู่ได้ ซึ่งมันผิดกับประเทศไทยต่างกับประเทศไทยอย่างลิบลับเลย นะครับ ที่ผมออกมาพูดเรื่องวีซ่าภาคการเกษตรนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้มาด่ามาว่าใครนะแต่ว่าออกอยากจะมาเตือน คนไทยด้วยกันนะครับว่า คนที่มีความสนใจที่จะมาทำงาน ที่ออสเตรเลียนะครับ ก็ให้คิดให้ดูข้อมูลเยอะๆมากๆนะให้พิจารณาเยอะๆอย่าไปไว้ใจใคร โอนเงินจ่ายเงินให้ก่อน นะครับ ซึ่งทุกวันนี้การสร้างเพจขึ้นมา เพื่อที่จะ รับคนหาคนนะครับมาทำงานที่ออสเตรเลียมันง่ายมากในการสร้างเพจนะครับ รูปแบบโปรไฟล์คุณไปก๊อปรูปใครมาก็ได้ก๊อปฟาร์มนู้นฟาร์มนี้อะไรต่างๆมาก็ได้ครับ ได้ทั้งนั้นแหละ แต่ทีนี้คนที่ยังไม่เคยมาคนที่ไม่ประสบ กับ ด้วยตัวเองจริงๆว่า เฮ้ย ภาพเหล่านั้นที่คุณลงไปในโปรไฟล์ลงไปในเพจของคุณมันเป็นภาพจริงหรือภาพคุณไปก๊อปเข้ามา คนที่เขาสนใจคนที่เขาตั้งใจที่จะมาทำงานเขาก็หลงเชื่อใช่ไหม เงินคุณก็เขาก็ต้องจ่ายก็บอกอ่ะงวดแรกเท่าไหร่ สี่หมื่นห้าหมื่น นะเขาก็ต้องไปวิ่งหาเงินเอาที่น่องที่นงที่นาไปจำนองจำนองมานะ เห็นใจด้วยกันเถอะครับคนไทยด้วยกันนะ สงเคราะห์กันอนุเคราะห์กัน ให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ ผมไม่ใช่เอเจนต์นะครับที่ผมออกมาพูดผมไม่ใช่เอเจนต์ แต่ผมตอนนี้ผมอยู่ออสเตรเลีย ผมรู้ข่าวนี้ผมเห็นข่าวนี้ผมผม ผมอดไม่ได้ที่จะต้องมาออกมาเตือน คนไทยด้วยกันนะครับ เพราะมีคน inbox เข้ามาผมนี่ เกือบ ห้าสิบหกสิบ คนแล้วครับ เรื่องวีซ่าเรื่องการมาทำงานที่ออสเตรเลียเนี่ย ผมให้ข้อมูลจริงให้ประสบการณ์จริงที่ผมทำงานที่ออสเตรเลียผมให้ด้วยความจริงใจบอกข้อมูลจริง นะครับบางคนวิดีโอคอลเข้ามาครับ ช่วงที่ผมว่างผมก็คุยด้วยคุยด้วยนะครับว่า ความเป็นอยู่ที่ที่นี่ผมอยู่จริงหรือเปล่าผมทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียจริงหรือเปล่า นะครับ เขาก็ต้องการความมั่นใจจากคนที่อยู่นี่จริงๆนะครับ เขาถึง หาข้อมูลจริง หาข้อมูลจากคนที่อยู่ที่นี่จริงๆนะครับ กูรูทั้งหลาย และกูลวงทั้งหลายนะครับ ผมขอความกรุณานะครับ เห็นอกเห็นใจคนไทยด้วยกันนะครับให้ข้อมูลจริงถ้าคุณให้ข้อมูลจริงๆนะครับ ใครก็อยากจะมาทำงานกับคุณ เงินนะครับเขาก็ พร้อมที่จะจ่าย ญาติพี่น้องเขาก็มี ที่เขาจะแนะนำ ให้มากับคุณนะครับ แต่ทีนี้นะครับณเวลานี้ณเดือนนี้ประเทศออสเตรเลียยังไม่ได้เปิดประกาศเปิดประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นนะ อย่าได้หลงเชื่อ คนที่อยากมานะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ใครที่บอกว่า เดินเรื่องไว้ก่อน เดี๋ยวเดือนกันยายนเนี่ยเขาเปิดประเทศแน่นอนเปิดเปิดประเทศชัวร์คุณจ่ายมาก่อนก้อนแรกสี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น นะครับ วีซ่าตัวนี้เขายังไม่ได้ประกาศ ออกมาใช้นะครับ เขาบอกปลายเดือนกันยายนนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้อนุมัติเป็นเป็นเป็นกฎหมายออกมาใช้งานออกมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ คิด พิจารณาไตร่ตรองให้ดีๆสำหรับสำหรับคนที่อยากจะมาที่นี่นะครับ หาข้อมูลเยอะๆนะครับ หาข้อมูลเยอะๆ กับคนกับเอเจนต์ที่ไว้ใจได้และมีผลงานจริงๆนะ มีผลงานว่าอ่ะคุณส่งคนไปจริงหรือเปล่าทำงานฟาร์มจริงไหมอ่ะถ้ามีคุณส่งไปจริง ขอติดต่อกับคนที่ทำงานที่นู่นได้ไหม อย่างเงี้ยครับ มันจะเพิ่มความมั่นใจ ให้กับเรามากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมใช้เวลาประมาณสักเกือบ สามสิบ นาทีนะ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้ความสนใจในวีซ่าตัวนี้แล้วก็ ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจและโปรดติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ พบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย